น้ำลดแล้วจ้าพี่น้องสิพาพี่น้องไปยามมอง น้ำบกไปแล้วพี่น้อง พาไปยามมองนะคะ ลองเรือพี่น้องพาไปยามมอง สะพานเห็นน้ำ <laughs> ขาดน้ำละ น้ำลดแล้วจ้าพี่น้อง จะพาพี่น้องไปยามมองนะคะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ถึงหน้าหนาวเลยพี่น้อง ลมเย็นว่อยๆมาล่ะ นั่งเรือพี่น้องนั่งเรือ นั่งเรือนั่งเรือ หาป่า พยายามมอง ยามเช้าๆพี่น้อง พยายามมองยามมอง
มื้อนี้บ่เห็นป้าถึงมองว่ามื้อ
ป้าบ่ถึงมองแม่เป่งมันมาได้บุป้าบ่ถึงมอง
ขึ้นว่านถึงได้
พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศยามเช้า ไปยามมองพี่น้องจ้าพาไปยามมอง หนาวเลยเด้อพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนหนาวแล้วจ้า มาลุ้นกันมึงพี่น้องว่าสิได้บ่มื้อนี้ สิหมานบ่ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เมื่อวานได้หลายหลายพี่น้องได้ตั้งกระตาเกือบเต็มกระตา มีแต่ปลาตัวงามๆ ได้แล้วหนึ่งตัว
ปลาตองปลาตอง
ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ย่ามไปเรื่อยๆ หากัน
โอ้ใหญ่ต้น
โอ้ได้ โอ้ได้คอใหญ่
ฟังมองมันเลย แบบปุ่มสามปุ่มสี่มัน งานผ้าแลน อันย่าม ตามน้ำไหลเหือมัน
ไม้ที่สองต่อพี่น้องหัวที่สอง
มาเหือหล่น
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผัด
ปลาบึก
หลายหลายเพี้ยนอยู่
บ่บ่
โอ้ได้หลายตัวหลายตัวพี่น้อง เมื่อวานแห่งได้หลายแห่งพี่น้อง
มันนี่มันปลาดุกมัน
เมื่อวานบ่ได้มาน้ำเขาพี่น้องบ่ได้มาถ่ายยังว่าแต่บางอย่างหลายเมื่อวาน ได้อีกแล้วได้หลายตัวนี้หลายดุกอยู่ตัวมันนี่
กูนี่ละครับกู พวกกูบ่
<laughs>
ฮะ หัวบ่ เออ ตีเส้นรอปะ
ไม้ต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นนะโอ้ยพี่น้องสาบหลาบเลยบาด อ่า เรื่อยๆพี่น้อง ไปซุมือพี่น้อง หากินหาอยากเนี่ยเลาะบ้าน ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป้าหมายหนึ่ง ใส่ห้าหัวพี่น้องมื้อนี้ ยามสามเทื่อเช้าเที่ยงแลงพี่น้องว่าคันมันเน่า คันเฮาบ่ยามดูมันก็เน่า ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าหมานคักเมื่อวานหัวนี่ว่าซั่น มื้อนี้สิหมานบ่ ได้ปลาดุกใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ตัวปลาดุกพี่น้อง สี่ตัว แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง ตัวน่ะ ปลาเข็งปลาดุกปลานี่ หมานพี่น้องได้อยู่มื้อนี้ ปลาดุกหลาย
ก็พอได้เรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง ใส่เลาะบ้าน ถนน ถนนรอบบ้านนี่นั่น ตัวนี้ก็เป็นนาข้าวป้าควร น้ำท่วมเบิด บ่ได้จ้อย ก็เลยมาใส่มอง ใส่มองซุมื้อก็ได้หลายหลาย มื้อนี้เห็นป้าควรมาบ่ บ่ค่อยหลาย พ่อบ้านว่าปะ สิพาไปยามมองว่าซั้น ลงคลิปเพิ่นว่า เอ่อ มันหลายอยู่ ได้หลายซุมื้อ เกือบเต็มตาซุมื้อเพิ่นว่า ก็เลยชวนกันมา ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ยามสามเทื่อพู้นในมื้อหนึ่ง เช้า สาย แลง ก็ได้มามื้อละโลสองโลอยู่ แต่ละ แต่ละครั้งของเรายาม ตอนนี้ป้าก็มายามรอบเช้า แต่เช้า แต่เช้าก่อน เดี๋ยวรอบเที่ยงตาก็มายามคนเดียว เดี๋ยวรอบตอนค่ำแกก็มายามผู้เดียว ได้ซุมื้อพี่น้อง คันบ่ยามหลายเทื่อมันก็เน่า ก็เลยต้องมายามหลายเทื่อ ใส่ห้าหัวมื้อนี้ น้ำลดลงแรงเห็นถนนละ ปกติก็บังไอ้น้ำเกือบ เกือบมิดปลายไม้เลยพี่น้อง ที่ป้าควรมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรอบก่อน ตอนน้ำขึ้นหลายๆ ขึ้นท่วมถนน ตอนนี้บกแห้ง ก็ถูก ถูกดีอยู่ นาข้าวเจ้าของ เลาะบ้าน น้ำท่วมเบิด ถนนรอบบ้านนี่ หาอยากหากินง่ายง่ายจ้ะพี่น้อง เอาไปบ้านก็ไปเฮ็ดไว้ ขายแหน่กินแหน่ เฮ็ดแดดเดียวแหน่ เฮ็ด เอ่อ ใส่เกลือฟรีซไว้แหน่ มื้อนี้หมานปลาดุกมื้อนี้ ปลาดุกหลาย หัวนี้ถูกปลาดุกหลาย ยามเช้าเช้า โอ้ บรรยากาศดีคักพี่น้อง ไปต่อแล้ว สาน้ำออกจากเรือย้านเรือล่ม
เป้าหมายที่สี่พี่น้องจ้า เป้าหมายที่สี่ หัวที่สี่พี่น้องมาลุ้นสิได้บ่นี่
ไปต่อ
เข็งใหญ่พี่น้อง
หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
ว่าในตัวใหญ่กว่านี้อยู่มื้อนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดซ้ำสัน
แต่ว่าบ่เท่ามื้อวานมื้อวานหลายกว่ามื้อนี้
ว่านนี่โอ้ใหญ่แฮง
อยู่ริมถนน
ไปเป้าหมายต่อไปพี่น้อง ด้านห่างนกได้กกใหม่
ต่ออีก เป้าหมายใหม่ค่ะพี่น้อง
ได้เนี่ยอยู่
อันนี้หัวสุดท้าย ไปลุ้น
ยัง
เหือติด เหือติดลม เอายก สุกสุก
<laughs> หอดกระทง ไปต่อเป้าหมายที่หาพี่น้อง หัวที่หาพี่น้องหัวสุดท้าย โอ้
โอ้
หัวสุดท้ายพี่น้อง
ปลาตองใหญ่ตัวนี้
อ่า ลมแห้งพี่น้อง ลมพัด ลมว้อยวอย ลมวอยวอยถึงหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพนี่เด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า เข้าหน้าหนาวแล้วนอนห่มผ้า หนาๆเด้อจ้ะพี่น้อง อาบน้ำอุ่นไปอย่างสันเนาะค่ะพี่น้อง ป้าบุญ ป้าบุญ โอ้ป้ามันแลนมาเป็นหมู อุ้ย ไปเป็นไผ่ เลย ไปป่า หมดแล้วกลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> หมดแล้ว พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ยามเช้าอีกพี่น้องน้ำลดพี่น้องน้ำลด ลดขาดฟังอย่างแห้งเลย มายามมอง พาเพื่อนๆมายามมองพี่น้องจ๋า น้ำลดแห้ง ขาดสะพานแล้วพี่น้อง ตอนป้าควรมาถ่ายตอนแรกท่วมหายลิบ สวนผักป้าควรบ่บวบเหลืองไว้หุ้ยอยู่ พอได้ป่นพอได้แกงเลยพี่น้อง แวะป่าแวะป่าแวะป่าจ้าพี่น้องจ๋า ป้ามาแวะพี่น้อง ใส่เกียร์ไว้ถ้ากิน
ยังก็สิตากแดดมื้อนี้